เจอสาวตาหวานเมืองมุกดาหารริมโขงในใจอ้ายอยากเชื่อมโยงหัวใจสองเฮาเข้ากัน ข้าวสารก็ขาวสาวงามเลิศฟ้าลาวัน พบกันริมโขงคืนนั้น ยังเก็บไว้ฝันบ่เศร้า เมืองมาขามหวานตำนานแบบเผ่าพื้นเมืองหอแก้วเสียดฟ้าลือเลืองผู้ผาเธอแก่งกระเบา งามตาชายโขงเชื่อมโยงพี่น้องไทยลาวลำมวนพญาเกี้ยวสาวดังยาวเสียงกลองโบราณ เมืองมุกดาหารนี่เอ๋ยแม้นใครบ่เห็นบ่เคยงามเอ๋ยยามได้พบผ่าน มีแก้วดวงใสล่องลอยไปกล่าวไว้ตำนานแล้วลอยกลับมาต้นตาลคนเก่าเล่าขานเรื่องราวเมืองมุกดาหารกับเมืองสวรรณเขตน้ำของกันสองประเทศเขตนั้นใช่กันไทย
กับผมนายปิตินัทนิธิธานี นายอำเภอหนองสูง ในนามตัวแทนของหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพี่น้องชาวอำเภอหนองสูง ทุกภาคส่วน ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ที่ได้กรุณาให้เกียรติกับพี่น้องชาวอำเภอหนองสูง เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โฮมเหง้าเผ่าผู้ไทย ไหว้พระไกรสรราชเมืองหนองสูง ประจำปี 2564 ในวันนี้
คุณพี่น้องชาวหนองสูงอีกครั้งขอบคุณท่านนายอำเภอแล้วก็ขอบคุณ ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่ได้จัด ให้มีงานในครั้งนี้ขึ้นนะครับก็ เป็นปีแรกนะครับที่ผม ได้มาร่วมงานนะครับปีนี้ ก็รู้สึกประทับใจมากนะครับเมื่อ เห็นถึงความพร้อมเพรียงแล้วก็ความตั้งใจของ ทั้งส่วนราชการโดยเฉพาะพี่น้อง ชาวหนองสูงที่ ได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้ขึ้นนะครับ
ครั้งที่1นะครับ
ชายโขงเชื่อมโยงพี่น้องไทยลาวน้ำมวลพญาเกี้ยวสาวดังยาวเสียงกลองโบราณ เมืองมุกดาหารนี่เอ๋ยแม้นใครบ่เห็นบ่เคยงามเอ๋ยยามได้พบผ่าน มีแก้วดวงใสล่องลอยไปกล่าวไว้ตำนานแล้วลอยกลับมาต้นตาล คนเก่าเล่าขานเรื่องราวเมืองมุกดาหารกับเมืองสวรรณเขตน้ำของกันสองประเทศเขตนั้นใช่กันไทยลาว ล่องเรือหาปลาไปมาหาสู่บ่เศร้า ฮักแพงกันเด้อหมู่เฮา มันยืนวันคืนหมื่นปี